ธรรมะสวัสดี ขออนุโมทนาบุญแก่ทุกท่านที่ได้เข้ามารับฟัง นิทานชาดกพระเจ้าห้าร้อยชาติ ซึ่งเป็นเรื่องราวในอดีตชาติก่อนการตรัสรู้ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า อันแฝงไว้ด้วยหลักธรรม ก่อนรับฟัง กรุณากดติดตามเพื่อเป็นสะพานบุญให้แก่ศาสนาสืบไปนิทานชาดกพระเจ้าห้าร้อยชาติ ตอน อินทสมานะโคตชาดก ฤาษีผู้ว่ายาก ในอดีตกาล พระโพธิสัตว์ได้เกิดอยู่ในตระกูลพราหมณ์ เมื่อเจริญวัยก็เกิดเบื่อทางโลก ออกบวชเป็นฤาษี และได้เป็นครูของเหล่าฤาษีห้าร้อยตน ที่อาศัยอยู่ในป่าหิมพานต์ในครั้งนั้น บรรดาฤาษีเหล่านั้น ได้มีฤาษีชื่อ อินทสมานโคตร เป็นผู้ว่ายาก สอนเท่าไหร่ก็ไม่เชื่อฟัง ฤาษีตนนั้นเลี้ยงลูกช้างไว้เชือกหนึ่ง อาจารย์ได้ทราบข่าว จึงเรียกฤาษีตนนั้นมาสอบถามว่า
เขาพูดกันว่าเธอเลี้ยงลูกช้างไว้จริงหรือ
ฤาษีตอบว่า
จริงขอรับอาจารย์ กระผมเลี้ยงลูกช้างไว้เชือกนึง เพราะแม่มันตาย
อาจารย์จึงพูดเตือนว่า
ขึ้นชื่อว่าช้าง เมื่อเติบโตมักจะฆ่าคนเลี้ยง เธออย่าเลี้ยงลูกช้างนั้นเลย
ฤาษีตนนั้นกล่าวเถียงกับอาจารย์ว่า
ท่านอาจารย์ ผมไม่อาจทิ้งมันได้
อาจารย์เมื่อรู้ว่าลูกศิษย์ไม่คิดจะเชื่อฟัง จึงกล่าวไปว่า
ถ้าเช่นนั้น เธอจะได้รู้เอง
ช้างเชือกนั้นเมื่อเติบโตขึ้นก็มีร่างกายใหญ่โต ครั้งหนึ่งพวกฤาษีต่างเข้าป่าเพื่อไปหารากไม้และผลไม้ต่างๆที่อยู่ในป่า โดยใช้เวลาอยู่ในป่าประมาณ สองถึงสาม วัน ในระหว่างที่อยู่ในป่านั้น ช้างเชือกนั้นก็เกิดตกมัน ทำลายอาสมที่พักของฤาษีนั้นกระจุยกระจาย ทำลายหม้อน้ำดื่ม โยนแผ่นหินทิ้ง ถอดแผ่นกระดานและหลังคาที่พัก ขว้างทิ้งเสียหมด และช้างนั้นก็ได้แอบซ่อนตัว เพื่อคอยฤาษีที่เดินทางกลับมา หวังว่าจะฆ่าฤาษีทั้งหมด ขณะนั้นฤาษีที่เป็นเจ้าของ หลังจากเก็บรากไม้และผลไม้แล้ว ได้รีบเดินทางกลับมาก่อนฤาษีทั้งหมด เมื่อเห็นช้าง ฤาษีตนนั้น จึงเข้าไปหามันด้วยความคิดถึง ช้างนั้นเมื่อเห็นฤาษีเดินเข้ามา มันจึงเอางวงจับฤาษีฟาดลงกับพื้น แล้วเอาเท้าเหยียบศีรษะของฤาษีผู้เป็นเจ้าของของมันขยี้ให้ถึงความตาย แล้วแผดเสียงตะโกนดังเข้าไปในป่า ทำให้ฤาษีทั้งหมดรีบออกมาดู เมื่อเห็นแล้วจึงรีบไปแจ้งข่าวให้อาจารย์ทราบ เมื่ออาจารย์ทราบจึงกล่าวสอนกับลูกศิษย์ว่า
เราไม่ควรทำความคลุกคลีกับคนชั่ว ไม่ควรทำความสนิทสนมกับคนชั่ว เพราะคนชั่วนั้น แม้อยู่ร่วมกันเป็นเวลานาน ก็ย่อมทำความชั่ว เหมือนช้างตนนี้ ที่ทำลายฤาษีผู้เป็นคนเลี้ยงของตน บุคคลพึงรู้ได้ว่า ผู้นี้เช่นเดียวกับเรา ด้วยศีล ด้วยปัญญา พึงทำด้วยไมตรีกับบุคคลผู้นั้น เพราะการสมาคมกับสัตบุรุษ จะนำมาซึ่งความสุขที่แท้
อาจารย์ยังได้สอนกับลูกศิษย์ว่า
ธรรมดา คนเรานั้นไม่ควรเป็นผู้สอนยาก
ธรรมนิทานชาดกเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าเป็นคนดื้อรั้น ต้องเชื่อฟังคำสั่งสอนของอาจารย์ พุทธศาสนสุภาษิตประจำเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า โย อัฏฐกามัสสะ หิตานุกัมปิโน โอวัชมนาโม นกโรติ สาสนัง กะโป ตักกัสสะ วัจนัง อักกัตวา อมิตหัต ทักขวโตวะ เสติ ผู้ใดมีผู้หวังดี มุ่งอนุเคราะห์เกื้อกูล ช่วยคอยกล่าวว่าตักเตือน แต่ไม่ยอมทำตาม ผู้นั้นย่อมถึงความย่อยยับ ธรรมะสวัสดี จัดทำโดย ธรรมะเรดิโอ